บาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดเป็นสองสโมสรคู่ปรับตลอดกาลความเป็นอริของสองทีมนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องฟุตบอลเท่านั้นแต่มันยังรวมไปถึงเรื่องนอกสนามความเป็นตัวแทนของชาติบาร์เซโลนาเป็นตัวแทนของชาวกาตาลันส่วนเรอัลมาดริดก็อย่างที่รู้กันว่าในอดีตมีรัฐบาลสเปนที่นำโดยเผด็จการอย่างจอมพลฟรังโกสนับสนุนในหลายๆด้านจนถูกมองว่าเป็นวายร้ายของยุคนั้นทั้งสองสโมสรเปิดศึกทั้งในและนอกสนามซึ่งในช่วงกลางยุค ห้าสิบ ทั้งสองสโมสรก็ดันไปปิ๊งนักเตะคนเดียวกันนั่นคืออัลเฟโด ดิสเตฟานโนที่กลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของอีกหนึ่งความขัดแย้งของสองสโมสรที่จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ลูกหนังไปอีกนานแสนนานซึ่งใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าการย้ายทีมของนักเตะแค่คนเดียวจะกลายเป็นประเด็นระดับชาติได้ขนาดนี้อย่างที่เราจะเล่าถึงในช่วงของขอบสนาม DARKSIDE วันนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม บาร์เซโลนาได้ไปให้ความสนใจในตัวของอัลเฟรโด ดิสเตฟานโนดาวยิงชาวอาร์เจนตินาของสโมสรมินยาโนริออสผลงานของเจ้าหนุ่มดิสเตฟานโนตอนนั้นถือว่ายอดเยี่ยมเป็นกำลังหลักของมินยาโนริออสคว้าแชมป์ลีกโคลัมเบียมาสี่สมัยเดินหน้าทาบทามดิสเตฟานโนทันทีในขณะเดียวกันเองดิสเตฟานโนก็มีใจให้ทีมเช่นกันนะครับเขาพร้อมจะย้ายไปร่วมทัพบาร์ซ่าอย่างไม่มีปัญหาสิ่งทุกอย่างก็ดูเหมือนว่าจะราบรื่นไปหมดบาร์เซโลนากำลังจะได้นักเตะที่ว่ากันว่าดีที่สุดคนหนึ่งของทวีปอเมริกาใต้เข้ามาสู่ทีมแต่ทว่าการเจรจาในตอนนั้นดันเกิดปัญหาที่เริ่มขึ้นจากการที่ลีกโคลัมเบียนั้นอยู่กำลังช่วงโดนแบนจากทางฟีฟ่าเพราะว่าทางสมาคมดันไปงัดกับรุ่นใหญ่อย่างองค์กรลูกหนังโลกผลก็คือช่วงนั้นลีกโคลัมเบียโดนแบนมันทำให้สถานะของพวกเขาไม่ต่างอะไรกับลีกที่ไม่ได้รับการรับรองจากฟีฟ่าหรือจะเรียกว่าเป็นลีกเถื่อนไร้ซึ่งใบอนุญาตไม่มีตัวตนบนโลกก็ได้บาร์เซโลนาเองก็อยากจะเจรจากับมินยาโนริออสต้นสังกัดของดิสเตฟานโนให้เรียบร้อยพวกเขาจึงได้ว่าจ้างโจนบุสเกตที่ไม่ได้เป็นอะไรกับเซอร์จิโอบุสเกตเอเย่นประจำประเทศโคลัมเบียให้ช่วยเป็นธุระให้หน่อยแต่ก็เหมือนกับว่าจะไม่เช็คข้อมูลกันให้ดีเพราะว่าบาร์เซโลนาตัวของบุสเกตนั่งตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการของทีมซานตาเฟ่ซึ่งเป็นคู่ปรับของมินยาโนริออสและคงไม่อยากให้ทีมคู่ปรับเจรจานี้ลุล่วงฟันเงินมหาศาลไปสุดท้ายการเจรจากับมินยาโนริออสจึงล่มไปตามระเบียบในเมื่อมินยาโนริออสอยู่ในสถานะทีมในลีกเถื่อนที่ไม่ได้รับการรองรับทางบาร์เซโลนาจึงต้องหันไปเจรจากับลิเวอร์เพลตต้นสังกัดเก่าของดิสเตฟานโนในอาร์เจนตินาซึ่งถ้าตามเอาตามหลักการในเมื่อมินยาโนริออสคือทีมลีกเถื่อนนั่นหมายความว่าสังกัดของดิสเตฟานโนที่ถูกต้องตามหลักการก็คือริเวอร์เพลทที่เขาย้ายออกมาเมื่อห้าปีก่อนริเวอร์เพลทตกลงยอมขายดิสเตฟานโนให้แบบไม่ยากเย็นบาร์ซ่าได้จัดการเชิญครอบครัวของดิสเตฟานโนมาอยู่ที่สเปนพร้อมส่งดิสเตฟานโน ลงเล่นเกมกระชับมิตรของทีมไปแล้วด้วยซึ่งถึงตรงนี้มันก็คงไม่มีปัญหาอะไรที่ดิสเตฟานโนจะเป็นนักเตะของสโมสรบาร์เซโลนาแต่ทว่ามันไม่เป็นแบบนั้นครับคือระหว่างไอ้ช่วงที่บาร์เซโลนากำลังหัวหมุนตอนเจรจาข้ามไปข้ามมาระหว่างโคลัมเบียกับอาร์เจนตินาทางเรอัลมาดริดที่นำโดยท่านประธานซานติอาโกเบอร์นาบิวตอนนั้นซีกับจอมพลฟรังโกก็รู้เรื่องราวนี้เป็นอย่างดีซึ่งก็มีการเปิดเผยว่าเขามีสายลับอยู่ฝั่งในฝั่งของบาร์ซ่าดังนั้นจึงรู้ทุกอย่างที่บาร์ซ่าขยับสิ่งที่บาร์ซ่าทำไม่ได้ก็คือลายเซ็นจากฝั่งมินยาโนริออสก่อนที่พวกเขาจะตัดสินใจไปว่าสัญญาจากฝั่งริเวอร์เพลทจะดีกว่าเพราะว่าตามกฎแล้วมินยาโนริออสไม่ได้เป็นทีมที่ได้รับการรับรองจากฟีฟ่าแต่ว่าเรอัลมาดริดไม่สนใจเพราะพวกเขาได้ลายเซ็นเรื่องตกลงขายดิเซฟานโนของทีมดังจากโคลัมเบียมาแล้วซึ่งทางต้นสังกัดไม่สนใจเพราะพวกเขาสนแต่ว่าตัวเองได้เงินมหาศาลจากราชาชุดขาวส่วนที่เหลือกูไม่เกี่ยวพวกมึงไปเคลียร์กันเอาเองว่าจะให้อยู่กับใครแน่นอนครับพอได้ลายเซ็นตามที่ต้องการเรอัลมาดริดก็จัดการยื่นเรื่องกับสหพันธ์ฟุตบอลสเปนที่รู้กันอยู่ว่าค่อนข้างสนิทสนมกับรัฐบาลฟรังโกจากนั้นก็ไปคุยกับนักเตะว่าจะมอบสัญชาติสเปนให้ซึ่งรับพวกเขาทำได้ไม่ยากอยู่แล้วเมื่อรัฐบาลหนุนหลังอยู่แม้ว่าดิสเตฟานโนจะตกลงกับบาซ่าไปแล้วเล่นเกมอุ่นเครื่องให้กับบาซ่าไปแล้วแต่ว่าสหพันธ์ฟุตบอลสเปนก็ได้รับคำร้องจากเรอัลมาดริดให้การย้ายทีมของดิสเตฟานโนไปบาซ่าเป็นโมฆะและก็มองข้ามกรณีที่ว่ามินยาโนริออสจากลีกโคลัมเบียโดนแบนจากฟีฟ่าผลที่ออกมาก็คือสัญญาที่ประหลาดที่สุดของโลกลูกหนังก็โผล่มาจนได้สหพันธ์ฟุตบอลสเปนตัดสินใจให้ดิสเตฟานโนเซ็นสัญญาสี่ปีสองปีแรกเล่นให้กับเรอัลมาดริดส่วนสองปีต่อมาเล่นให้กับบาร์เซโลนาแน่นอนว่าบาร์เซโลนาเจอแบบนี้ก็มีคับแค้นใจว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับการตัดสินให้นักเตะไปอยู่กับเรอัลมาดริดโดยเอนริกมาติคาเรโตประธานสโมสรบาร์ซ่าตอนนั้นถึงกับขนาดลาออกจากตำแหน่งทันทีเพราะว่ารับไม่ได้กับคำตัดสินแบบนี้และเหมือนเป็นการยอมยกธงขาวให้เรอัลมาดริดฉกตัวดิเซฟานโนไปประมาณว่าถ้ามึงจะทำขนาดนี้ก็เอาที่พวกมึงสบายใจกันเลยดีกว่านะไอ้สัตว์สุดท้ายก็เป็นเรอัลมาดริดที่ได้ตัวดิสเตฟานโนไปครอบครองแต่เพียงผู้เดียวและนี่เป็นการเซ็นสัญญาครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเพราะว่าดิสเตฟานโนช่วยทีมประสบความสำเร็จมากมายกลายเป็นตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของสโมสรโดยเฉพาะการคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพห้าปีซ้อนยิงให้ทีมไปมากมายกว่าสามร้อยประตูดิสเตฟานโนเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของวงการลูกหนังที่ไม่ว่าเราจะเห็นภาพประวัติศาสตร์ของเขาจากรูปเก่าๆเราจะเห็นยูนิฟอร์มของเรอัลมาดริดที่อยู่บนตัวเขาจริงๆซึ่งมันก็น่าคิดเหมือนกันว่าหากวันนั้นเขาได้ย้ายมาร่วมทัพบาร์เซโลนาและไม่โดนฉกตัวกลับไปประวัติศาสตร์ลูกหนังของบอลสเปนมันจะกลับไปตาลปัตรกันขนาดไหนกันเนี่ยและนี่คือขอบสนาม DARKSIDE หากดูและถูกใจโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะครับ